7 มุมมองและการมองโลกแบบมหาตมะคานธี ข้อ 1 ทุกอย่างในโลกนี้มีสองด้าน ทั้งสร้างความสุขและความทุกข์ จงเลือกมองเฉพาะด้านที่สวยงาม ใช้เวลากับมันเพื่อสร้างความอิ่มเอมใจ ส่วนอีกด้านจงมองผ่านและเก็บไว้เป็นบทเรียน 2. ความคิดเป็นสิ่งวิเศษ จงคิดแต่สิ่งที่ดีงามและผลตอบแทนที่ได้รับจะงดงามเช่นเดียวกัน 3. เราไม่อาจสร้างความพอใจให้แก่ทุกคน เพราะหากทำเช่นนั้น สุดท้ายจะไม่สามารถสร้างความพอใจให้ใครได้เลย จงซื่อสัตย์กับตัวเอง รับฟัง โต้แย้งด้วยเหตุผล และยึดมั่นในสิ่งดีงาม 4. เผชิญหน้ากับคำตำหนิ หากผู้ใดกลัวหรือมัวแต่หลีกหนี ย่อมไม่มีวันทำงานสำคัญได้ จงรับแต่สาระที่เขามอบให้ ปล่อยอารมณ์ให้ผ่านเลยไป คิดเพื่อแก้ไขและทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด 5. คนอื่นเท่านั้นที่มองเห็นหลังของเรา เมื่อมองไม่เห็นแผ่นหลังฉันใด ย่อมมองไม่เห็นความผิดพลาดของตนเองฉันนั้น จงฟังคำแนะนำจากผู้อื่น แล้วนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ 6. พูดให้น้อยลง คิดให้มากขึ้น จงหาข้อมูลให้มาก คิดก่อนพูด เพราะความนุ่มนวลและความสุขุมเป็นสัญลักษณ์ที่แท้จริงของความสำเร็จในชีวิต 7. ศรัทธาในตัวเอง ที่ใดมีศรัทธาที่นั้นย่อมไม่มีความสิ้นหวัง จงมองเป้าหมายมากกว่ามองอุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างทาง เล็กมนัญญาเรียบเรียง